เทพฝ่ายบุรุษแล้วนะครับวันนี้จะเป็น บทอัญเชิญพระศักติเทวีทั้งสามพระองค์นะครับก็คือมหาเทวี ศรีอุมานะครับพระลักษมีและ มหาสรัสวตี
โอมนะโมมหาเทวีปรวตินะมัสโอมนะโมมหามาตาลักษมีนะมัส โอมนะโมมหาภควติสรสวตินะมัส น้อมใจอาเซียนสี เทพนารีไตรโลกา เอกองค์ศรีอุมาพระศักติ ศิวครอง ทรงเป็นมารดาโลกคลายทุกโศกคนทั้งพ้อง พระเดชอันเรืองรองทรงปกป้องคณาชน มหาลักษมีพระศักติภูวดล ทรงโฉมธนลนอวยสุขทนพ้นมารา มเหสรัสวตีจอมเทวีศรีพรหมา ทรงคุณวิทยา พระมารดาผู้เลิศล้ำ ข้าบาทพระนดน้อมฤดีคอมถวายคำอัญเชิญเสด็จนำสู่พิธีดีที่ชัย มารดาแห่งไตรโลกจงปัดโศกทุกโรคภัย อีกอวยยศเกียรติให้ระบือไกล ทุกการเทินขอเพลงตระนาง